นะครับและตอนนี้ข้างในก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะถวายภัตตาหารเพลนะครับหลังจากนั้นก็ จะมีด้านหน้าเวทีของเราก็จะแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ พบกันอีก1ปีนะฮะห่างไป2ปีเพราะว่าไม่ได้มาเพราะว่าช่วงนั้นโควิดระบาดหนักมากนะครับแต่ก็ได้มากันปีนี้อีกก็ถือว่าเรามาทำบุญร่วมกันเนาะหลายๆที่มากันหลายๆที่หลายๆคนนะฮะเดินทางกันมาจากกรุงเทพมั่งบ้านใกล้เรือนเคียงมั่งนครสวรรค์มั่งพิษโลกบ้างนะครับพิจิตรบ้างนะฮะก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับถือว่ามาทำบุญกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะวงดนตรีของเดอะมดแดง หรือน้องมดรังสีมันนะครับ วงดนตรีนี่ก็ถือว่าเอานี่ก็ถือว่าเป็นชุดเล็กๆนะฮะยังไม่ใหญ่แต่คุณภาพครับวัดเลยทีเดียว
ครับแก้วก็พอพี่
เสียงดังฟังชัดนะครับ เล่นกันแบบเต็มที่ นะฮะงานฟรีเขาก็ไป
พี่หมองครับขอผ้าขี้ริ้วนิดนึงฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวพี่จะมืน
ลื่น
ขอบคุณมาก
อะไรหมื่น
ภาษาอีสาน
หมื่นนี่แปลว่าอะไร
หมื่นอะไรกันไม่รู้
อ๋อลื่นนี่หมื่น
มั้ง
ไอ้เหี้ยหกเขาล้มไม่เป็นแสนเลยเหรอ มืดยังลื่นยังหมื่นเลย
ครับ
เดี๋ยวมาเช็ดแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวก็มีตลกเล่นอ่ะเลื่อนกันบ้างอ่ะตรงนี้ ขอบคุณนะฮะพี่ติ่ง
วิดีโอ
มหานครออนทีวี
ใช่
นะครับวันนี้มาบันทึกภาพทีวีเอาไว้ด้วยใครอยากจะไปดูย้อนหลังก็เดี๋ยวตามเขาไปได้เลย
ครับ
ในสถูปอะไรเนี่ย
YouTube
ใน YouTube ตอนนี้โอ้โหปีที่แล้วนู้นนะตอนที่มานะครั้งแรกนะ
ครับ
คนดูเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอพี่
สร้างชื่อให้กับเพจของเขา
ถูกต้อง
ดังมากๆเลย
ล่มที่เห็นนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะจะขโมยได้แต่ละวัดจะสีอาจจะไม่เหมือนกันสักนิด
เอ๊ะกูก็เอ๊ะทำไมคุ้นๆวะ <laughs> ล่มแบบนี้เขาเรียกสับปะทนสับปะทน แต่ตากล้องสับปะดนเอามากลางเอง
ว้า
เดี๋ยวพี่แจ๊ดกำลังเดินทางมา
เชิญนะนี่พนักงานถูพื้นผมนะ
แล้วก็น้องบอล
จามอง
แต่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 มาถูเองลงไปนะ
ถูให้เขาสิ
ให้มาถูมาย่ำ
ก็ไปเล่นเขาตรงนี้แล้ว
โอ้โหนี่เป็นถึงทหารเป็นถึงตำรวจ
เป็นทหารจริงๆจามอง
แล้วโอ้โหลองมดมาใช้ให้เขาถูพื้นถูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอาพี่หลุยเสียงปรบมือให้พี่หลุยชวนชื่นครับผม ไปถูเขาทำไมล่ะ
คนไม่ใช่ขยะเปียก พี่หลุยเอานี่พี่มา
ได้แล้วกันขอบคุณมากนะครับโอ้โห
ครับ
งานช่วยพยายามเอาไมค์มาเยอะๆหน่อยมด
นี่ไง4 ตัว
งาน4 ตัว
4 ตัวเลย
จริงๆมดรังสีมันนี่ต้อง16ตัวหน้าเวที
โอ้ใช้ไมค์เยอะขนาดนั้น
นี่ไหว้กันยังเนี่ยไหว้กันยังไหว้กันยัง
ไหว้ใคร
ไหว้ใคร
ไหว้ยัง
สวัสดีครับใครวะพี่ใครวะ
คนเมา
นั่นไงไอ้เหี้ยมาวานหลอกกูไหว้คนบ้าไปทิ้งแล้ว
คนเราไม่ใช่คนเมา
คนเราที่นั่งดู
อ้าวแม่ครับสวัสดีครับ
ใครอะใครอีกอะ
หลานหลอกว่าที่นี่มีลิเกเหรอฮะ
ลิเกเขาดูบ่อย
มาดูคอนเสิร์ต
อ๋อมาดูคอนเสิร์ต
เขาดูเดอะ มดแดงคอมโบ
ครับ
โอ้ใช่คำว่าคอมโบโคตรโคตรบ้านนอกเลย
โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นไงลำบงโอ้โหจัดไป40เพลงเต้นกันในหินเนี่ยดูดิตอนแรกเป็นปูดปูดขึ้นมานี่เรียบเลยเห็นไหม
โอ้โห
ไอ้น้องคนนี้มันไม่ได้เต้นมันไม่ได้ใส่รองเท้าหินแม่งร้อน มันก็เลยอย่างนี้
ดิ้นดิ้น
แต่ช่วงนี้อากาศจะดีหน่อยนะ
ครับ
ครับ
อากาศจะดีเอาพี่เด่นมา
อ๋อ
ไหนพี่เด่น
ถ่ายรูปหน่อยมดรังสิมัน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มา
โอ้ยเด่นรถบ้าน
สวัสดีครับ
ถูกต้องฮะ
ธนกิจ
ใหญ่ที่สุดย่านปากเกร็ดนะฮะ
มาใครฮะ
มากับเมียเขาดิ
มา
พี่มี่มาเปล่า
พี่มีเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวตามมา
เฮ้ยเก๊กห้ารอๆหน่อยแล้ว 1 2 3ไอ้มดไม้มึงหอนไอ้ห่า
ทำไม ครับ
1 2 3ทีละคนเลยดีกว่าทีละคน
เดี๋ยวละคน
อ่ะใครคิดว่าท่าหล่อๆเอาทีละคนเลย
ครับ
ผมก่อนละใครนึกก่อนอ่ะพี่แจ๊ค
ฮะ อ่ะใจอันก่อนเลยไป1 2 3ตลกแล้วพาติงตอง อ่ะมดไปหล่อๆเอาที่หล่อที่สุดของเราอ่ะ
หมดไป เอาที่รอ
1 2 3เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอเค
แม่งเหมือนถ่ายสถานีรถไฟนครสวรรค์นะ <laughs> ยืนตรงป้ายรถไฟ
ต่อไปพี่หลุยฮะพี่หลุยชวนชื่น1 2 3ฮะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มาถ่ายบัตรประชาชนหรือไงเนี่ย
พอเป็นดาราใส่รองเท้าตรงรองเท้าแตะเดี๋ยวนี้
เหี้ยยืนนิ่งเลย ของผมต้องเร็วนิดนึงนะฮะเร็วนิดนึงนะฮะ1 2 3
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้คนถ่ายมือนี้ต้องดูดม้าด้วยถึงจะทัน
โอ้ไวมาก
พี่นุ้ย
ไม่รู้ทำเพื่ออะไร
เล่น เล่นขนาดนี้แล้วบอลเขาจะเล่นอะไร
ไป
เล่นมุกซะขนาด
เขาไม่ใช่นัก
โอ้ยเขามีทีม
เดี๋ยวเขามาชุดใหญ่เขาไอ้แจ๊ดอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ไอ้บอลอย่างเงี้ยแล้วทีเด็ดเขาเนี่ยไอ้เหน่งเหม่งจ่ายอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหเมื่อคืนดูไลฟ์สดนุ้ยบอกว่าใจปล่อยคนเดียว40
ให้
นาทีเลยใช่ไหม
ใช่40 นาทีที่ยืนแดกเหล้า
อ่า ครับผม
อะไรฮะ
อ๋อ
ไม่อ๋อหัวหน้าจะขึ้นแล้ว
เปิดตัวหน่อย
โอเค
ใครอะ
อ๋อ
คุณขมิ้นเชิญยิ้มฮะ
ครับผม
ขมิ้นมาเหรอ
ฮะ
โอ้แสดงว่างานใหญ่ขมิ้นมานี่งานใหญ่แล้วล่ะ
มึงก็เจอตั้งแต่เช้าแล้วตกใจหาพ่อมึงอะ ก็นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยแหละ
อ๋อประกาศอากาศ
อ้าวเปิดตัวนิดนึงนะฮะณ บัดนี้ ท่านผู้ชมแฟนเพลงท่านผู้เกียรติทั้งหลายที่อยู่กันที่ วัด เวรุวัน และ โอ้ย มึงไม่เคยมีงานกันหรือไง ไอ้เหี้ยเล่นกันหนวกหูไปหมดไอ้ชิบหาย
เอาสั้นๆสั้นๆพอ
สั้นๆเปิดตัวสั้นๆมา
โอ้โหนี่มันล็อกตลกเลยเนี่ย
แม่ง
มันก็สั้นตึกติโบ๊ะแพมแล้วก็ลงเลย
เออ
โอเค
มิวสิกณบัดโน้น
บัดนี้
บัดนี้
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
กับ
นักร้อง
นักร้อง
ถูกแล้ว ที่ท่านไม่ต้องการอยากจะพบ
นะ
เอามาทำไมฮะ
มาใหม่
แต่มันเป็นเวรกรรมของท่านครับ
อ๋อ
ที่มาได้ทำบุญกันแล้วก็พบกับ
ไอ้หน้าเหี้ยเขาเนี่ย
เนี่ย หน้าเสีย
เขาอุตส่าห์เดินทาง
ครับผม
มาแล้วก็เป็นภาระเพื่อนฝูง
ครับผม
ไอ้จัดรถไปเสียนครสวรรค์ หม้อน้ำระเบิด
โอ้โหเห็นแท้
ตั้งแต่โควิดมา3 ปีไม่เคยออกจากบ้านเลย
ครับผม
ทำไม
รถก็ไม่เคยขับไม่เคยใช้เลย
แต่มาเสียงานนี้
พอออกมาทีก็ซ่อมไปเลยเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
ครับผม
เสียงปรบมือไม่ต้องดังมากครับเดี๋ยวเขาจะตกใจวิ่งออกถนนใหญ่ไปซะก่อน
ครับ
ไม่ใช่จิงเหลน
เดี๋ยว ก็รอให้เรียกใส่ให้เสร็จก่อนสิ
กูเอาแค่หัวมึงฮาพอแล้วพอกูขึ้นมากูไม่มีอะไรฮาอยู่แล้ว
จริงๆอะขึ้นท้ายๆได้ไหมเอาไม้มาก่อนเอาไม้มาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวพอถึงตรงเดี๋ยวตรงขีดตรงนี้พี่อาจจะสะดุดรับกองโป๊ะตุ้งตุ้งตังอะไรพวกนี้นะ
เอาไม้มาก่อน
ครับ
แต่อย่าเยอะนะมึงอะกีตาร์เมื่อกี้มึงเยอะเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว กลัวมึงไม่ต้องขึ้นหรอก
เออ
แค่มึงเดินมาถามเนี่ยแล้วเขามองกันเลยนะไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ย
ฮัลโหล
โอ้โหมึงก็ไม่รู้จริง
อะไร
เมื่อกี้กูเดินข้างหลังคนยังเรียกกูเลยกระลอกกระลอก
ว่า
มากำลังขึ้นครับพี่
ฮะเอาเหรอ
เอา
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็
เฮ้ยเดี๋ยว
ต่อเลยป่ะ
มีเรื่องละ
เฮ้ยก็ดูโทรศัพท์อยู่
ใคร
ได้มากันหมดนะฮะยูเนี่ยจับไมค์อยู่เนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่โทรศัพท์
ใครโทรมา
หนูเชิญยิ้ม เขา อยากเจอเพื่อนก็บอกว่าเมื่อไหร่ขมิ้นจะไปหาเขา
อะไรนะ โอ้ยเฮียก็กูรับปากแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รีบกูรอผ่าตัดอยู่ กูคิดว่ากูไม่รอดหรอก มึงก็ดูแล้วกันแต่กูอาจจะปูไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ทำไมครับ
เพราะช่วงหลังอ่ะปูสู้ไอ้หลุยเขาไม่ได้หรอก อะไรนะไอ้หลุยไอ้หนูคุยด้วย
อ้าว เอาว่าไงเพื่อน เหรอแล้วมึงเป็นไงบ้างอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วม้าที่กูเผาทำบุญไปให้ไม่ได้รับป่ะ
โอ้ยเฮีย
เอาไว้ขี่
เออ อะไรนะ มึงอยากได้ตัวปูเหรอกูตรงนี้กูทุนนี้กูดิ้นเนี่ยกูไม่ได้เป็นตัวปูแล้วกูเล่นไม่ค่อยได้แต่มีคนได้ไหมล่ะ แต่ก็ใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วแหละแต่ว่าก็น่าจะพอได้อยู่อ่ะ เออเดี๋ยวมึงคุยเขาเองนะใจแอน ไอ้หนูจะคุยด้วย
สัญญาก่อนนะพอตบมุกแล้วอย่าเฟี้ยงโทรศัพท์นะไอ้เหี้ยของจริง
อ่า <laughs>
ของกูเยี่ย
ว่าไงหนูเฮ้ยเงื้อเงื้อเงื้อ
อ้าวไหนเอ๋
ลากแต่เอ๋ลงนั่นแหละ แต่ยืนจริงๆดูจริงๆเหมือนสี่ตัวปูบนเลยนะเก่าเลยเนี่ย
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
รู้ได้ไงเขาไปสบาย
ไม่สบายมันก็กลับมาแล้วอะสิ
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนักร้อง
อ๋อ
ให้นักร้องมาวันนี้นักร้องมา
บอกได้เลยผมเป็นนาเนาได้เมื่อก่อนตอนอยู่คณะเป็ดผมก็เคยเป็น
เชิญนะเชิญ
ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าบทเพลงที่จะร้องต่อไปเนี้ยเราก็เหมือนไว้อาลัยให้กับ พี่ปิยะตระกูลราชด้วย
โอ้โหช่วงนี้นะฮะ
เขาเป็นคนที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้กับพี่เป้าสายัญญาร้อง
มันเป็นเพลงอมตะเลยพี่นุ้ย
เพลงอมตะเลย
มันบ่งบอกถึงความรักจริง
ครับ
รักจริงที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้
รักจริงกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งทั้งชื่อเล่นอีกเพลงหนึ่งก็แต่งเป็นชื่อจริง นอกจากไก่จ๋าแล้วก็ยังมี1 ปีที่ทรมาน
โอ้โห
สองเพลงนี้โอ้โหสร้างชื่อเสียงมาก
ๆเฉพาะชื่อเพลงก็กินใจแล้ว
ครับผมช่วยประกาศให้หน่อยครับนักร้องกำลังจะขึ้นมาแล้ว
นี่ตอนนี้ไม่ใช่ปิยะคนเดียวนะครับที่แต่งเพลงให้กับผู้หญิงที่คนรัก
ครับ
คุณนุ้ยก็แต่งเพลงให้
แต่งให้ใคร
แต่งให้ตั๊กเมียเขาอะ
เพลงอะไรฮะ
ตักตักตักกระตักตักตักกระตักกระตัก
ไอ้เฮียนั่นเพลงพุ่มพวงไม่เกี่ยวกับมัน
คุณเลือกเขาแต่ง เห็นเอาชื่อ
เวอร์ชันนกลุกว่าอุ๊ยมีรางวัลด้วย
เอา
โอ้โหดูสิ
โอ้ขอบคุณมาก
ออกมาตั้งนานไม่ได้ตังค์กันเลยมันออกมาแป๊บเดียวมันได้ตังค์แล้ว
ก็พวกเราไม่ร้องแบบเขาไง
ได้เท่าไหร่ออส ออสได้เท่าเฮ้ย
โอ้ย
เหมือนแบบประเดิมอ่ะมันมีความภูมิใจเหมือนแบบประเดิมยังไงได้เท่าไหร่ไหนดูได้เท่าไหร่
ให้พี่กิฟดูสิลูก
ดูได้เท่าไหร่
ให้พี่กิฟดู
เท่าไหร่กี่ร้อยเนี่ย ถือได้นับได้อ่ะ
กี่ใบ ได้มากี่ใบ
กี่ใบ
สามใบ
สามไหนดูได้สามใบ
ไหนดูดีๆกูไม่ได้ขโมยมึงนะไอ้เหี้ย
หนึ่ง สองมันนับยังไงว่าสามใบเนี่ย กี่ใบเนี่ยเอานี่เนี่ยเอา
หนึ่ง
ถือไว้
อ่ะ
เท่าไหร่
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งใบหนึ่งแบงค์อะไร
100
เอ้าเฮ้ยมันออกมาตอนไหนแบงค์ร้อยสีเนี้ย
ลักษณะกำนานไปสีซิดเลย
อ๋อช้ำไงแบงค์มันช้ำเลยกลายเป็นสีเขียว
ใช่
เอานี่ก็ไปแบงค์
แล้วก็
เป็นเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่
ใบหนึ่ง
1,000
สองใบเป็น
อ้าวเขาขึ้นราคาต้องเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่แบงค์พันรุ่นใหม่อะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพูดตามนะพี่ครับ ขอบคุณครับ
เมียครับ
ที่เอารางวัล
เมเจวัน
มาให้ออส
บาออส
ขอให้พี่
เฮ้ยพี่
มีความสุข
ครับจะถูก
คิดหวังสิ่งใด
อย่าดีใจ
สมใจปรารถนาวันนี้มาทำบุญร่วมกันเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีแต่ความรวยความเฮงทุกวันนะครับ
งงครับ
มันเหลือน้อยจัง
จะไปงงทำไม
มันสั้นจังเฮ้ยเมื่อกี้นุ้ยพูดต้องเยอะแยะทำไมออสพูดนิดเดียวอ่ะไม่พูดตามเขาว่า
ลืมครับ
ลืม
คนอย่างนี้มึงเอาซะยาวเลยมันก็ลืมสินุ้ย
ลืมไปว่าไอเนี้ยมีแค่2 กิก memory เต็มแล้ว
เขา
แป๊บเดียวก็
ว่านุ้ยไม่ได้หรอก
ทำไม
ต้องว่าคนดูเข้าใจกันหมดทุกคนเลยเห็นหัวเราะกันลั่น
เขาเข้าใจเนี่ย
แสดงว่าชอบออสร้องเพลงเมื่อกี้ร้องเพลงไก่จ๋าไปแล้วนะจริงๆแล้วขึ้นเพลงอะไรมาปุ๊บเขาสามารถต่อเราได้
เฮ้ยนุ้ยอันนี้ก็คุยเกินไปแล้ว
เอ้า
อย่างนี้จะได้สักกี่เพลง
มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหมหากเธอว่าอะไรขอฉันคุยด้วย 2-3 คำ
ที่คำแต่จะไม่ก็เป็นใจคำโอ้ไปแล้วจะแพ้แต่ฉันเปียจะมันจะปันจริงๆปัญญาพังพังอาจารย์เจียจบจบจบ
ลองเฮียฟังไม่รู้เรื่องเลย
เกี่ยวกับปืน
เดี๋ยวดูท่อนแรป
ที่พี่เบลาพวกครอบจวนใจ เจียเจียปากใจใจใจดี
เอ้า
หลับตา
นี่ไอ้เชี่ย
ไอ้นุ้ยทำไมเพลงนี้ ไอ้ท่อนแรปทำไมลิ้นมันรวมกันไปหมดเลย
คุณไปฟังของจริงก็แบบนี้แหละ
อ๋อ
แต่บางทีเขามาเปิดออกอากาศเขาจะดึงให้มันช้านิดนึง
เพลงที่เขาร้องนี่เนื้อหาเกี่ยวกับขี้ไหม เห็นมีต่อด้วย
ไอ้เชี่ย
อันนี้เขาแรป
เหมือน
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไยเอ้า
โอ้จะจนจุ่มใจ จะมีจะไม่โกไก่ไม่มา
เห็นไหมได้ทุกเพลงเลย
คอยจนอีตุ้มตาย
ออกมาเป็นซับไตเติลให้
นี่ได้เดี๋ยวได้เหรอเพลงนี้ก็ได้อันนี้คอยต่อนะ พี่คอยนวลอยู่ในสวนทุเรียน
ผิด
อ้าวผิดตรงไหนอ่ะ
นักเรียนทำไมลำไย
ต้องสวนอะไรออส
ต้องสวนอะไร
ลำไย
มึงไปแวะตรงไหนมาอีเจ๊ ไปหาพระเอกเลยเดี๋ยวทุบหนามทุเรียนตำตูด
รู้ด้วยว่าสวนลำไย
นี่ไงไอ้นี่เพลงหนึ่งไอ้อะไรวะไอ้มะนาวมะนาวพวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลับตาเอ้า
หาที่ถึงเปียจึงได้มา งานรปัญญา เปียวว่าที่ขาย
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าเอาคอยนวลที่สวนลำไยดีกว่าคอยนวลที่สวนอ่ะขึ้น
ไอ้หลุยถอยไปหน่อยเจ๊มาให้เขาสนุกกันสองคน
คอยนวลหัวใจดู มะม่วง
ผิดแล้ว ลำไยดิอ๋อ
มะม่วงอ่ะทำไม
มะม่วงทำไมล่ะลำไยดิ
มะม่วงเอ้า
ทำไมบอกว่า
อะไรเนี่ย
โอ้ยเจ๊ คนดีๆมึงก็ไม่ทะเลาะอีกชิบหาย เอาตกลงเอาเพลงนี้ได้ไหมพวงมะนาวตัวน้อง
เป็นจ่าบาง
ได้อีกเหรอ
ยิ้มจ้า
ได้หมด
คิดถึง
เธอจึงได้มา โอ้ปะจ้าพี่ว่าจะไกล
โอ้ยได้ไหม
มันช้าไปเอาสองเพลงรวมกันเลยสองเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
พี่คอยนวลโอ้ปะดู ปะนาว
แม่
มะนาวมะนาวอีกแล้วมะนาวอีกแล้ว
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
นุ้ย
เจ๊อย่าไปไอ้นั่นมันไม่ชอบ
นุ้ย
ฮะ
กัน
จัดการ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวทีหลังออสไปจัดการบ้างนะ
ครับ
ออสจัดการอีเจ๊จัดการ
พอละ
เห็นไหมมึงอะใจร้ายเขายังมีปานีกูเห็นไหม
แค่ครั้งเดียวพอ
ครับ
โอเค
นึกจะไม่เล่นมันก็ไม่เล่นซะอย่างนั้น
เขาร้องเพลงเก่งงึกงึกงักดนตรีงึกงึกงักงักหน่อย
อ๋อ
มันต้องถอนมันต้องถอนตัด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 โอเค
โอ้ยช่วง
นุ้ย
แสบในช่วง
พี่ว่าเนื้อเก่ากูยังฟังไม่รู้เรื่องนี่หนักกว่าเนื้อเก่าอีก
กูอยากเห็นหน้าคนแต่งเพลงเหลือเกิน
ไอ้หลุยไอ้เชี่ยเนี่ยเป็นนักร้องที่มีความสามารถสูงมาก
ยังไงพี่
ร้องแบบไม่แคร์ความรู้สึกคนฟังเลย
แต่เขามีความสามารถไง
ใช่ครับ
ร้องได้ทุกเพลงอ่ะดูนี่นี่
มาวันนี้อยากจะให้ร่ำให้รวยกันให้ร่ำให้รวยกัน
ให้ร่ำให้รวย
เอาไปยืนเรียงแถวเดี๋ยวผมเนี่ย
ได้
ต่อให้ ยืนเรียงแถวนะ
ครับ
พูดคำว่าฉันนะสิฉันนะสิ
อ๋อได้ครับ
ได้ไหมฉันนะสิฉันนะสิ
เดี๋ยวลองคำดูได้
ตามเข้าไปแล้วกัน
ครับครับ
ได้ไหมฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิ
อย่างนี้เลย
แบบนี้
ตัวนู้นหอนะไอ้สายใหม่โอเค อ๋อพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใส่ใหม่ใครอยากเป็นเศรษฐี
เอชียาชี
ใครอยากขี่รถทัวร์
เอชีอายาชี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
อายาชีอายาชี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
อายาชีอายาชี
ใครอยากเป็นหมา
กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
เจ๊กิ๊บเจ๊กิ๊บ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าออสรู้ว่าไงว่าเจ๊อยากเป็นหมาบ้าหรือไงใครอยากเป็นละหมาไม่อยากเป็น
เป็น
ไม่เป็น
เป็น
พูดไม่รู้เรื่องไม่เป็น
จะเป็นอะไรไหม
ให้ออสไปร้องเดี๋ยวนุ้ยร้อง
คมเพลงน้ำใจมาก
ออสร้องมาเดี๋ยวพวกผมชันนะซีให้ ออสร้องนะ
โอ้โคตรแอคเลยใครชมว่ามันหล่อวะเนี่ยแอคหายเลย
เขาเป็นตัวปู
อ๋อตัวปู
ตัวปูอ่ะลองดู
อ้าว
เอาไป
ได้แล้ว
ไม่ระวังไม้
ตัวไหนวะเนี่ย
ตัวมันน่ะแหละ
ไม่จะเป็นจ้าชี
ฉันน่ะเจ๊จะเป็นสิขา
เขาถามอะไรเรา
อ๋อนับ1 2 3ก่อนแล้วค่อยร้อง
ใครอยากเป็นกะลา
ร้องไม่ทันนับ1 2 3
อย่าเป็นจ้าชี
ฉันน่ะเจ๊ฉันน่ะเจ๊
อย่าเจ๊จ้าชัว
ฉันน่ะเจ๊ฉันน่ะเจ๊
อย่าเป็นจ้าชัว
ฉันน่ะเจ๊ฉันน่ะเจ๊
ปากหัวจุ่มจอง
ฉันน่ะเจ๊ฉันน่ะเจ๊
อย่าปากมีหมา
ออดไงออดไง
อ๋อ
เขารับทันที
พอใครอยากเป็นหมานี่จะหอนเลยนะ
ถูก
ใครอยากเป็นหมา
หยิบไง
ทำไมมากิฟไงทำไมไม่ออด
คู่นี้ได้เข้ากันดีด้วย
เฮ้ยมันไม่ชอบอะไรกูเนี่ย
เล่นเข้ากันดีเต้นเป็นไหม
เต้นไปดิ
อ่ะออสไปเต้นเดี๋ยวนุ้ยร้องให้
มึงถามทำไมเนี่ยถามคนอื่นทำไมเนี่ย
เต้นเต้น
โอเคเต้นเพลงวงดนตรีลูกทุ่ง
เรา
เต้นตามออสไปยืนกลางออสไปยืน
อ๋อเป็น first
เอาเป็น
ภาษานักเต้นเขาเรียกว่า
ผมต้องตามเขาใช่ไหมครับ
เราต้องเต้นตามเขาเขาจะเป็นคนนำเต้นใช่ไหม
ครับ
ออก step ใช่ไหม
ครับ
เอาโอเคโอเคเอาออสนะ
สาวสมัยใหม่จะมองทางไหนก็ล้วนแต่อ๋ออ๋อดูนะเนี่ยอ๋ออ๋อทำอย่างเขาสิ
อ๋ออ๋อทำอ๋ออ๋อ
อ้าวก็งี้สาว
สมันรู้อ๋ออ๋อนี่ต้อง
อ๋ออ๋อไงอ๋ออ๋อต้องจัดการเลย
โอเค
ดูเขาดูเขาสาวสมัยใหม่จะมองทางไหนก็ล้วนแต่อ๋ออ๋อเหมือนเสื้อสวยตัวใหม่บางคนชอบใส่ละกะลังอ๋ออ๋อเนื้อหนังตึงเปียกคนจีนว่าเจียว่าห่อเจาะ
อันนี้อะไร
ดูเขาสิเจาะแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่นี้เหรอ
อ๋อยังไงอ๋ออ๋อยังไงอ๋ออ๋อและเจาะนี่
อ๋อเจาะต้องก้มไป
ก้มลงสิครับ
อ๋อไม่รู้
ดูเขาสิครับเขาเป็น first ให้คุณมายืนใกล้ๆผมมา
นุ้ยแขนอยู่นี่
เหลวไปหมดแล้วนะช่วงนี้นะ
ดูด้วยอันไหนมีข้อพับนะแขน
มึงเนี่ยมานครสวรรค์บ่อยไอ้หลุย
เหลวไปเลยแก่กันแล้วแก่กันแล้วสาวสมัยใหม่จะมองทางไหนก็ล้วนแต่อ๋ออ๋อเหมือนเสื้อสวยตัวใหม่บางคนชอบใส่ละกะลังอ๋ออ๋อเนื้อหนังตึงเปียกคนจีนว่าเจียว่าห่อเจาะผู้ชายเห็นใจแทบหลุดผู้ชายเห็นใจแทบหลุดพอเห็นหน้านมดุดก็ยังร้องอ๋อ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  เป็นไง
เสร็จแล้ว
มา
เต้นเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
มึงไปทำให้มันดูเหรอแบบนี้
อันนี้เขากำลังจดจำเขากำลังจดจำ
มีความสามารถ
นะ
ตกลงว่ากูกลับไปเลิกเล่นตลกเหมือนเดิมนะ กูไม่ทันสมัยนี้จริง
ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าอุตส่าห์เดินทางมาจากนู่นเลย
จากไหนฮะ
ออสมาจากไหนนะลูกนะ
อยู่ชัย
อุทัย
อ๋ออยู่อุทัย
อุทัยจังหวัดอะไร
อยู่ฉาง
สุทธิสาร
สุทธิสารอุทัยย้ายอยู่ต้นพานควายใช่ไหม
อยู่ฉาง
จะ หาไหนเนี่ย
ไปอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้มองไป
คมแต่กู
ขอบคุณพี่เจเลเชิญยิ้มด้วยนะครับพี่เจเลโอ้โหนี่ทีมงานสมาคมตลก
นายก
ได้เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่เลยพี่ๆมาเอาวันนี้ก็ขอบคุณน้องออสด้วยปรบมือให้กับน้องออสหน่อย น้องออสปากดีน้องชายที่น่ารักแล้วก็ใจบุญด้วยนะแล้วก็ขอบคุณพี่ชูศรีด้วยวันนี้พ่อไม่ได้มาพ่อศรีไม่ได้มาพ่อศรีไปกับหลวงตาสินทรัพย์ไปเชียงรายต่อเมื่อวานเขามาแยกกันที่พิษณุโลกหลวงพ่อมาบิณฑบาตมา ให้พ่อแม่พี่น้อง มาโปรดสัตว์นะฮะที่พิษณุโลกวันนี้ก็เดินทางไปเชียงราย
มาเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องที่พิษณุโลก
นะครับ
ตอนนี้ก็เดินทางไปเชียงรายต่อ
ไปเชียงรายต่อแต่น้องออสก็มาทำบุญทอดกฐินในวันนี้ด้วย
นี่ขนาดเขายังมีจิตใจที่มีน้ำใจที่มาทำบุญ
ตังเขาเจ๊
จะถาม
ก่อนจะไปให้เขาโห่หน่อยไหม
ดี
โห่หน่อยโห่หน่อย
ไม่งาน
จังหวะกองยาว
งานกฐินต้องมีโห่แล้วแห่กฐิน
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้มาร่วมบุญกุศลกันนะครับ
มึงไปจำเสียงแบบนี้มกทายกวัดไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยพูดเป็นมกทายก
เขาต้องพูดอย่างไวยพจน์ไวยพจน์
อ๋อแบบไวยพจน์
กำลังจะโยนไปให้ทศพลโห
อ๋อทศพลโห
ไอประกาศไม่ได้ผมอยากฟังโหอย่างเดียว ประกาศนิดเดียวแล้วให้เขาโหเลยผมอยากฟังมาก
ได้
ครับผม
มันไม่เอาประกาศนิดเดียว
เอานิดเดียวอ่ะๆแขกอยู่นี่โอ้ยไอ้เหี้ยจับจนใช้งานไม่ได้
มันจะไกลไปนะคุณมายืนฟังใกล้
นี่ดีนะดึงของไอ้หลุย เจอดึงกูยังไงก็ไม่เจอ
เอาเก็บไว้ไหน
กูผ่าตัดแล้ว
ฮะ
ผ่าหมดเลยเหรอ
ผ่าแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนม แต่ผ่าแต่แล้ว 80,000 นะ
โอ้ 80,000 เลยเหรอ
มีตังไป800แต่หมอก็ผ่าให้แล้วเพราะหมอรู้จักกัน
โอ้ยผ่าได้ไงว่า800
แต่ยังไม่ได้เย็บเอาเกลือโรยมาเดินงานขายชิบหาย
ผ่ายังไงเอาเกลือโรยจะบ้าหรือเปล่าอ่ะมาดนตรีมา อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทอดกฐินในวันนี้นะ วันนี้ยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยทุกคนนะครับอ้าวทศพลโหหน่อยลูกโหหน่อย เอ้า
โอ้
โห หน่อย โหหน่อยลูกโหหน่อย เอาโหอีกลูกโห เอาโหต่อเลยลูกโห เอายาวไปยาวไปลูก อีกทีลูกอีกที ใส่ให้สุดเลยลูกใส่ให้สุด ขยี้ขยี้เลยลูก เน้นๆหน่อยลูก เดี๋ยว วันนี้เสือกไม่รำคาญซะด้วย
โอ้ย
แม่งโชว์เสียงยาวเลยไม่รำคาญกูซะด้วย
ไอ้แต่ขนาดนี่ขนาดเลือดขึ้นตาแล้วเนี่ย
ไอ้ตอนโหกูไม่ชอบอ่ะ
เมื่อกี้กูถามแล้วว่าตบยังไง
นี่ไอ้ตอนโหไม่ชอบเท่าไหร่กูชอบตอนปั๊บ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 มึงไปจังหวะที่ไหนมาว่าโหปั๊บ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 ด้วย
เสียง
อ๋อทศพล
เสียงเหมือนรถกูวิ่งตอนวิ่งเลยปัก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 
คือทศพลเนี่ยงึกงึกไอ้อะไรกิ้งก่ากิ้งกือ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ก็เป็นเอกลักษณ์เขาลองไปดูได้นะดังนั้นเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวเขาเหรอ
ช่างแต่งหน้าประจำตัว
ช่างแต่งหน้าประจำตัว
เป็นช่างเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะ
ออสรบกวนหน่อยช่วยประกาศ
ประกาศหน่อยฮะเลื่อนรถหน่อยฮะประกาศนะครับ
ประกาศเลื่อนรถหน่อยรถใครมาจอดรถ
ขวางตรงนี้เลย
หมายเลขทะเบียนอะไรหมายเลขทะเบียนอะไร โอเค
ประกาศเลย ด้านนี้
โอ้เล่นมุก
ไอ้สัตว์
ทำไมไม่ส่งหน้านั้นไปก่อนไอ้เหี้ยต้องให้เขามาเล่นเอง
เล่นมุกตรงนี้ไม่มีตัวเลข
ไอ้สัตว์เกินคน
ประกาศเลยฮะ รถมิตซูบิชิ
หมายเลขทะเบียนอะไร
รถมิตซูบิชิ
ซูบิชิ
ทะเบียน
907
907
จดนะจดนะจดนะ
กรุงเทพ
อยู่เทพ
ทะเบียนแล้วนะเมื่อกี้9อะไรนะ
ดูพีชี
เลขอะไรนะเมื่อกี้เลขอะไร
ดูชี
ประตูทูชี รถที่ห้อไหนประตูทูชีวะเนี่ยเฮ้ย
มิตซูบิชิ
ตกลงว่ามัน
ทะเบียน เลข
จะเปลี่ยน
เลขอะไร9
95 กับ 27
โอ้
สองคันเลยนะสองคันเลยขยับเลย
ไม่ต้องจดแล้วนะมาสองเลขแล้วเฮีย
95
ขยับรถด้วย
จอดจอดจอด
อ๋อจอดขวางรถจอดขวาง
จอดขวางทางจราจร
ครับ
ขยับรถด้วย
ทะเบียน995
95
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขยับรถด้วย
ขยับรถยังรถตัวเยอะกลับมา
หลวงพ่อ
โปเงิน
หลวงพ่อจะเอาจักรยานออก
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่อะหนุ้ย
ไม่ใช่
เห็นไหม
โถหยอกกันอ๋อ หยอกออสนะออส
อีหยอกอะออ
โอเค
ทำไมคนอื่นหยอกได้ทำไมกูหยอกไม่ได้วะ
แต่ถ้าผมหยอกเขาไม่เป็นอย่างนี้นะอ๋อนั่นแหละอ๋อ
ไหน
ทำไมอะหนุ้ย
เพื่อนกันนะอ๋อ
ทำไมอะหนุ้ย
พี่ตายเป็นกระเทยได้เหรออ๋อ
อะไรเก็บ นี่จะเจียว
โอ้ย
อย่าไปพาเขาทะลึ่ง
รู้ได้ไงวะเนี่ย
กระเจียวชัดเจียว
เอาตังค์ไปแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะลูกนะเอาตังค์ไปให้เขาข้างในอ่ะสองแบงค์เนี่ยเอาแบงค์ไหนลูก
เป็นนี่ดีกว่า
นั่นแหละ
นั่นแน่
เอาดึงดิลูก
ได้ครับ
ดึงแน่นไหมเอาลองเปลี่ยนใบดิลูกเปลี่ยนใบ
ใบนั้นแน่น
นี่นะครับ
อันนั้นโอเคนะลูก
เอ้า
เดี๋ยวไปทำบุญเขานะลูกข้างในลูก
แบงค์นู้นน่ะ
มึงก็ไม่เว้นนะนุ้ยกับคนอย่างนี้มึงก็ยังไม่เว้น
ไม่เอาแบงค์นี้แล้ว
นุ้ยนี่ไม่เอา
แล้วเอาไหนเอาไหน
เอานี่ดีกว่า
ใครอยากได้เงินอันนี้บ้างพูดคำว่าฉันนะสิ
ได้สิ
ฉันนะสิ
ได้สิ
ใครอยากได้แบงค์พันนี้บ้าง
ได้สิได้สิ
เอ้ยเป็นเว้ย
ใครอยากคืนแบงค์พันนี้บ้าง
ได้สิได้สิ
เอามาเลย มันพูดเองนะผมไม่ได้ไปบังคับมัน
นี่อ๋อไปคืนทำไมเล่าเอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่
ดูนี่ดูเขาแล้วเนี่ยใครอยากได้1,000นี้บ้าง
ฉันนะสิ
แน่ฮะดูกันเด็
ใครอยากคืนแบงค์1,000นี้บ้าง
กูไม่คืน
อ้าว
ทำไมเล่นงี้ไอ้แก อะไรลูกอะไรอะไรโอ้ยให้ออสออสไปเอาตังค์วันลูกไป เดี๋ยวไปเอารางวัลลูกไป
นุ้ย
อุ้ยขอบคุณมากออสออส บอกพี่เขาด้วย พวกเราก็ใช้ตังค์เป็น
แถวนี้มีสมองใหม่ขายไหมกูอยากไปเปลี่ยนสมอง โอ้ยมีเซลฟี่
1 2 3
ออสเอามือจับหัว
ออสน่ารักน่ารักอ่ะขอบคุณมากครับปรบมือให้น้องออสปากดีนะครับ